สวัสดีค่ะ Mee Mee พากินพาโชคมื้อนี้มาพบกับพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อรายการกินนะคะ
อืม
ทำคลิปกินกับลูกนะคะเด้ออ่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Mee Mee พากินพาโชคแน่เด้อพี่น้องแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือทางแฟนเพจเฟซ
เอ่อ เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กอ่าชื่ออะไรคะ
ชื่อปกายมาศดอสันค่ะภาษาอังกฤษ
ค่ะประกายมาศดอสัน แต่ว่าทาง เฟซบุ๊ก น่ะ Mee Mee ได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว แต่ว่าการเปลี่ยนชื่อใหม่นี่มันต้องรออีกอ่าหกสิบวันหรือสองเดือนนะคะ ถึงจะสามารถเปลี่ยนชื่อให้เป็นถาวรได้ในในเอ่อช่องอ่าเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ได้อ่านได้รู้ว่านี่คือเป็นช่องของ Mee Mee อีกช่องหนึ่งคือ Mee Mee แฟมิลี่นะคะ จะเป็นช่องทาง Facebook ที่ Mee Mee ได้ทำได้เปิดไว้เพื่อที่จะได้ให้พี่น้องได้รับชมหลายๆรูปแบบทางช่อง YouTube Mee Mee จะเป็น Mee Mee พากินพาโชค Mee Mee ก็จะให้แนวทางรัฐบาลแล้วก็เป็นแนวทางของเอ่อตำลาวนำเด้อค่ะเด้อก็กินไปนำม่วนไปนำโชคไปนำค่ะพี่น้องมื้อนี้ Mee Mee ได้ทอดไส้กรอกค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะมีอะไรอีก
มีกุ้งตำกุ้งแช่น้ำปลา
มีอะไร ยกขึ้นอ่า
กุ้งแช่น้ำปลา
เป็นกุ้งตำกุ้งซีฟู้ดแต่เห็ดเป็นกุ้งสุกนะคะเพราะอยากให้ลูกกินดิบเกินไปนะคะก็อ้าวเรามา
แซ่บๆโซย
ลงมือเลยข้าวเหนียวพร้อมนะกินข้าวด้วยนะลูก
อืม จ้า
กินข้าวด้วยจ้าอ้าวลงลงมือได้เลยเป็นไงบ้างอืมอ่ะกินโชว์พี่น้องดิอร่อยไหม
น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่แบบตำมาอร่อยมาก
หนูชอบไหมลูก อืม อร่อยนะกินกับข้าวพี่น้องอืมแซ่บฝากกดติดตามอีหล่าน้อยในเด้อพี่น้อง
อืม
คือว่าน้องสิได้ไป cover เพลงอ่าเร็วๆนี้แล้วค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามน้องเมษาหรือนวพรโสภาจะไป cover เพลงออกช่องให้พี่น้องได้ติดตามได้เบิ่งได้รับชมผลงานของน้องว่าถ้ามักหรือว่าเสียงน้องพ่อไปได้ก็แม่ขอโปรโมทตอนนี้เลยว่าให้พี่น้องได้เป็นผู้ตัดสินว่าน้องสิมีแววหรือมีพรสวรรค์ที่จะไปทางช่องทางนี้บ่น้องสิดีสิดังหรือว่าสิเดินต่อไปได้ก็คืออยู่ที่กำลังแรงใจของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่สิเมตตากดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้นำติดตามน้องนำเด้อค่ะเด้ออ่ะกินต่อ
อร่อยมาก
อร่อยไหมลูก
ใช่ค่ะอร่อยมากค่ะ
อืม ตำกุ้งซีฟู้ดแม่ชิมดูสิ อืม สุดยอดพี่น้อง ระวังนะลูก สดเลยก็ได้ พริกหน่วยพี่น้อง อืม Mee Meeขอบพระคุณที่ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามา กดติดตามช่องให้เด้อค่ะเด้อ เปิดช่องใหม่ Mee Meeก็ยังบ่ทันเก่ง แต่ก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุด ใส่กรอกหมูจะแซ่บ อืม
เผ็ดมาก อร่อยมาก
กินได้ไหมลูก อืม
ได้ค่ะ
อืม อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม ข้าวเหนียว อืม แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง
สดน้ำ
อืม ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
อืม อร่อยมาก